สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเลย สวัสดีคุณกิตติพงศ์สวัสดีคุณวรพงศ์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณสิทธิพงศ์สวัสดีนะครับกำลังดูเคสอยู่เลยครับพี่ พี่เอามารีวิวพอดี สวยขอวิธีใส่หม้อน้ำด้วยนะครับ โอเคสำหรับชุดน้ำใส่ได้ไหมนี่อุ้ยมีที่ติดตั้งชุดน้ำด้วยนะครับ เคสตัวนี้ต้องบอกตรงเป็นเคสที่เรียกได้ว่า กระจกสะท้อนแสงนี่ครับตากล้องของเรายังมองเห็นนะครับผมสะท้อนไปได้ทุกจุด สะท้อนไปได้ทุกที่ แต่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า ตอนที่เปิดไฟมันจะสวยแล้วมันจะอลังการงานสร้างมากๆ เพราะว่าตัวนี้มันมีการเคลือบเหมือนกับเคลือบปลอดเอาไว้ และพอเวลาที่มันมีแสงอ่ะมันจะเห็นตัวแสงไฟ RGB พุ่งทะลุออกมาสวยมากๆนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณวุฒิด้วยนะครับ ไหนทักทายกันหน่อยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับใครเข้ามาดูขอรายงานตัวหน่อยเดี๋ยวนี้สมาชิกเริ่มเปลี่ยนไปสมาชิกหน้าเก่าหายสมาชิกหน้าใหม่มา rotate กันไปเรื่อยๆสวัสดีคุณ ที เอ็ม Max ไมนะครับสวัสดีคุณชัยวุฒินะครับสวัสดีคุณเนเนโกะนะครับผมมาก็เคสตัวนี้ต้องบอกตรงว่าราคาไม่แพงแต่ได้กระจก Tempered Glass แบบเต็มจริงๆนะครับเคสหรือตู้ปลาครับตัวนี้เคสนะครับผมคือปกติเนี่ยเคสที่เขาชอบพูดกันว่าเคสตู้ปลาด้านหน้าจะเป็นกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกใช่ไหมครับแต่ ตัวนี้ด้านบนก็เป็นกระจกเหมือนกัน เรียกได้ว่าเปิดเหม่งข้างบนได้ด้วย เราสามารถมองเห็นจากทางด้านบนใครที่แบบอยากจะให้เห็นตัวเมนบอร์ดตัวการ์ดจอตัว backplate การ์ดมองลงไปได้แบบเห็นรอบทิศทางแล้วเคสตัวนี้ราคาแค่ประมาณ พันสองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ ซื้อจริงใส่โค้ดส่วนลดบาบาบาเหลืออยู่พันนิดๆพันหน่อยๆอันนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะก็เรียกได้ว่าสึนามิ distributor เอาอีกแล้วทำราคามาถูกเวอร์วังนะครับ สวัสดีคุณติ้งต้องนะ สวัสดีคุณทิติวัชนะครับผมสวัสดีคุณอ้นด้วยนะครับพี่นพสวัสดีครับ ว้าว ขอบคุณ Super Chat สามสิบเก้า บาทจากคุณอลิสนะครับผม in ฝรั่งเศสเดี๋ยวอยู่ฝรั่งเศสเลยเหรอครับผม สวัสดีครับเพิ่งมาครับได้บอกขนาดไปยังครับ ยังเคสตัวนี้เป็นเคสที่รองรับเมนบอร์ดไซส์ MATX ใหญ่สุดนะครับ MATX นะครับผม นี่ MATX เท่านั้นเลยและเมนบอร์ดไซส์ ITX เมนบอร์ดที่เป็นขนาด ATX หรือ EATX เคสตัวนี้ไม่รองรับนะครับ เคสตัวนี้ไม่รองรับ โอ้โห มันดูเป็นกระจก มันดูสวยมาก แต่เวลาที่มันมีไฟ RGB อยู่ข้างใน มันจะสะท้อนเข้าไปได้ดี นี่คือแบบมองเห็นคีย์บอร์ด Ajazz เลยนะเนี่ย เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโลโก้แบรนด์นะครับผม มันจะเป็นบลัฟฟอนต์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันก็คืออยู่ภายใต้ของตัว Coolman นะครับ อยู่ภายใต้ของทาง Coolman สำหรับแบรนด์นี้นะครับ มี พี ซี ห้า บาทไหมครับ มีครับ ลองโอนมาได้เลยที่ True Money ผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหา พี ซี ห้า บาทกลับไปให้คุณนะครับ แต่โดนบิดนะครับ <laughs> เข้าห้องน้ำมาหาเคสไม่เจอแน่ทำไมอ่ะ ทำไมหาเคสไม่เจอ ก็คือมันสะท้อนแบบสะท้อนมากนะอ่ะเรามาลองเปิดฝาดูกันนิดนึงดีกว่าเอ้ยก่อนเปิดฝา ลืมบอกเคสตัวนี้อยู่ตรงไหนวะ มันมีหน้าจอ มันมี display อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีที่บอกอุณหภูมิตรงนี้ด้วย ซึ่งจะต้องประกอบและเปิดเครื่องแล้วลง มันถึงจะมองเห็นในส่วนของตัวเลขตัวเลขตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันดูเหมือนไม่มีหน้าจอแต่จริงๆแล้วมันมีหน้าจอดิจิตอลที่ไว้บอกค่าสถานะต่างๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่ามีมาให้แบบจัดเต็มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เปิดเครื่อง ยู เอส บี Type A ที่เป็น ยู เอส บี สาม ยู เอส บี Type A ที่เป็น ยู เอส บี สอง มีแจ็ค สามจุดห้า มิลไว้เสียบหูฟังไมโครโฟนนะครับ เป็นแบบ combo jack มีตัว เอส เอส ดี อ่าหรือไฟบอกสถานะฮาร์ดดิสก์มีไฟบอกสถานะเปิดเครื่อง มีปุ่ม Reset และปุ่ม แอล อี ดี แยกกัน เคสตัวนี้ไม่ลดต้นทุน บางเคสชอบลดต้นทุนเอาปุ่ม แอล อี ดี มารวมกับปุ่ม Reset ทำให้ไม่มีปุ่ม Reset นะครับ ประกอบยากไหม เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่ามันจะยากหรือเปล่านะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็มีรูระบายความร้อนมาให้นะครับ แล้วก็ท้ายเคสตัวนี้เรียกได้ว่าใส่ power supply แนวตั้งนะครับเมนบอร์ด MATX ใส่ได้สบายๆ มา เดี๋ยวเรามาเปิดเคสกันตัวนี้จะเป็นหัวน็อตที่หมุนออกได้เลยง่ายๆ เรียบร้อย แล้วเราก็สไลด์นะครับ อันนี้ระวังสักนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกคนดูนะ บอกตัวผมเองเนี่ยว่าระวังนิดนึง โอเค กระจกสะท้อนอย่างดีนะครับ กระจกเรียกว่าสะท้อนเห็นเด่นชัด ขอไปวางไกลๆก่อนผมกลัว <laughs> สวัสดีคุณการ วี สเปค ทู ด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับกรองน้ำที่ให้ปลาทองผมมาเออผมลืมไม่เอาเลยขออภัย อ่าด้านบน ถอดน็อตสองตัวนะครับอันนี้รื้อครั้งแรกพร้อมๆเพื่อนเลยนะครับเขาจะมีน็อตอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับคุณสามารถถอดออกได้เลย ฮึบนะครับ ฮึบนี่สามารถขันออกนะครับผมจบเลยไปดูสเปคใส่หม้อน้ำสองแปดศูนย์ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็ยก นี่เปิดเหม่งได้ อ๋อเสียวจังเลยเสียวแตก อ๋อ อ๋อโอเคตรงนี้ก็เป็นกระจก Tempered Glass อีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นกระจก Tempered Glass อีกหนึ่งจุด ขอไปวางไกลๆนะครับผมกลัว แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับด้านหน้า ถอดยังไงวะ โอเคมีน็อตนะครับด้านหน้าสามารถถอดได้เหมือนกันเขาจะมีน็อตยึดด้านล่างล็อกกระจกเอาไว้นะคุณสามารถขันออกได้เลย ก็ตอนที่ขันออกก็แนะนำว่าจับจับไว้สักนิดนึงนะครับป้องกันมันแตกนะครับผมเสียวแตกคือกระจก Tempered Glass ถามว่ามันทนไหมมันก็ทนแต่ถ้ามันโดนจุดมุมยุทธศาสตร์ก็คือเตอะเรียบร้อยนะครับ อ๋อ อ๋อต้องเอาข้างในออกอีกอือหือผมเอาออกผิดพลาด ต้องเอาฝาหลังออกก่อนโอ้ยเคสตัวนี้คือรื้อออกมานี่คือโล่งมากคือคุณประกอบได้แบบ ง่ายๆเลยนะครับประกอบได้แบบง่ายมากๆเออจบเลย เสียวแตกกันเลยทีเดียวเชียว มาเปิดฝาหลังออก และก็จะมีน็อตอยู่อ่ะจริงๆฝาด้านหน้าเนี่ยอ่าเวลาคุณจะประกอบคอมผมแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องถอดออกก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องถอดออกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ตอนที่เรารีวิวเนี่ยเราจะถอดให้เห็นไส้ในด้านหน้านะครับผมฟ้าบ ฟ้าบ ฟ้าบ นะครับผมผมจะประกอบ เอ เอ็ม ห้า เมนบอร์ดไซส์ MATX ใส่การ์ดจอผมกลัวจะต่อการ์ดกับการ์ดจอไม่ได้ต่อได้ดินี่ครับเราสามารถถอดฝาออกมาได้ด้วยนะครับผมถอดน็อต สี่ตัว อ่ะวางลงไว้ก่อน นี่คือทั้งหมดของเคสตัวนี้ครับเลือกออกมาได้ขนาดนี้บอกได้เลยว่าประกอบไม่ยากนะครับตรงนี้สามารถติดตั้งชุดน้ำได้นะครับใครไซส์ใหญ่สุดที่ติดตั้งได้เนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดสองสี่ศูนย์ชุดน้ำสองตอนนะครับคุณจะใส่ด้านในคุณจะใส่ด้านหน้าตรงนี้ได้หมดเพราะว่าถ้าคุณลองดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีเว้าขอบ เขาจะมีเว้าขอบเพื่อ สายยางมันสามารถออกมาได้บางทีมันจะติดขอบตรงนี้สายยางมันจะชอบเกินรูเขาก็เลยทำเบ้ามาให้ จะติดหม้อด้านหน้าก็ได้ จะติดหม้อไว้ด้านหลังตรงนี้ แล้วพัดลมอยู่ด้านหน้าเพื่อโชว์แค่พัดลมทำได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มีมาให้แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีตัวตะแกรงกันฝุ่นนะครับ จะมีตัวตะแกรงกันฝุ่นนะครับนี่สไลด์ยกปุ๊บออกมา ด้านล่างติดพัดลมได้อีก สอง ตัวไซส์ สิบสอง เซนก็ได้ไซส์ สิบสี่ เซนก็ได้นะครับ และในส่วนของตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นฟิลเตอร์เอาไปถอดล้างทำความสะอาด เสร็จปุ๊บคุณก็สไลด์กลับเข้าไป ครับถามว่าด้านบนใส่ชุดน้ำได้ไหมไม่ได้ครับ ไม่มีที่ยึดนะครับ ด้านบนตรงนี้ไม่มีที่ยึดนะครับ ผมไม่มีที่ยึดอ่ะด้านหลังมีอะไรบ้างสำหรับเคสตัวนี้ มีที่ติดตั้ง เอส เอส ดี SATA สองจุดห้า นิ้ว ตรงนี้ หนึ่ง ตัว และตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะสามารถติดตั้ง เอส เอส ดี SATA ได้แบบสบายๆ แล้วก็ในส่วนตัวด้านล่างตรงนี้เขาจะมีในส่วนตัวชุดน็อตนะครับผมชุดน็อตต่างๆ มาให้แล้วก็สามารถติดตั้ง power supply ที่ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้ได้เลย เออ ก็เรียกว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ วัสดุอันนี้ก๊องแก๊งไหม โอเค ความหนา ของเหล็กตัวนี้ไม่ได้บางเหมือนสังกะสีโง่ๆแต่ก็ไม่ได้หนาเหมือนเคสพรีเมียม ผมใช้คำพูดว่ากลางๆแล้วกันอ่ะลองลองดูนะครับเนี่ย ผมลองโยกปึ๊บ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 นี่คือความแข็งนะครับเนี่ยอ่ะโยกให้ดูอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ ความแข็ง ค่อนข้างแข็งพอสมควร แต่ก็ไม่ได้แข็งแบบว่าเหล็กหนาขนาดแบบแบรนด์ high-end ที่ขายกัน สี่ห้าพัน บาทนะครับ กลางๆสำหรับเคสตัวนี้ไม่ดูไม่ได้ดูงอกแงกไม่ได้ดูไม่แข็งแรง แต่มันเป็นความแข็งแรงที่เรียกได้ว่าใช้งานได้สบายๆ ไม่ได้ดูแบบจับแล้วรู้สึกเหล็กจะยุ่ยพร้อมมือ มันไม่เหมือนกับเคสที่ราคาไม่ถึงพันบาทที่ผมเคยแบบไปเดินตามเซียรังสิตแล้วซื้อเคสสี่ห้าร้อยบาท พวกนั้นจะค่อนข้างบางมากตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อย่างตรงนี้มันจะเป็นจุดที่อ่อนที่สุดของตัวเคสใช่ไหมครับ ตัวนี้ด้านหลังยกได้ไหมยกได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวค้ำยึดนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดมีตัวค้ำยึด อย่างเช่นตัวด้านบนตรงนี้ ก็กดไม่ลง กดไม่ลงนะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงเลย เออ แต่ด้านหน้าอย่าลืมว่าเวลาที่ประกอบจริงอ่ะ มันจะมีกระจกช่วยค้ำยึดอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะหุบ มันจะตก มันจะย่น มันจะอะไรนะครับ เมนบอร์ด MATX ใส่เคส ATX ได้ไหมครับ อ่า ใส่ได้ครับ ใส่ได้ ใส่ได้ คอมประกอบมัน restart เอง มันเกิดจากอะไรครับพี่ หลายอย่างเลยนะครับผม ใส่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้ไหม เดี๋ยววันนี้ทดสอบให้ว่าการ์ดจอยาวๆ หนาๆ สามสล็อตจะติดตั้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยดีกว่า ได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ใส่ power supply ด้านหลังตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ด้านหลังมีพื้นที่ในการติดตั้ง power คุณใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้พัดลมเนี่ยหันออกมาทางด้านหลังเพื่อที่จะให้มัน flow อากาศได้ดีที่สุดนะครับ ก็ใส่ได้เลยตามสบายนะครับผมใส่ได้ตามสบายนะใส่เข้าไปปั๊บ ชวิบ ชวิบ นะครับ นี่ติดตั้งเข้าไปให้จบนะครับถ้ามีสีขาวน่าจะสวยลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมแปะก็ได้นะเผื่อเขามีสีขาวผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีสีขาวหรือเปล่าแต่ไม่แน่อาจจะมีนะครับ power supply ติดเสร็จเรียบร้อยหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเคสตัวนี้ประกอบไม่ยากประกอบโคตรง่ายครับเหมือนลิงก์จะเป็นคนละตัวนะครับจากภาพมันตัว WJCOOLMAN หืมลิงก์ผิดเหรอหรือว่าภาพหน้าปกผิด ภาพหน้าปกอะ เอาภาพหน้าปกผิดครับโอเคภาพหน้าปกผิดภาพหน้าปกมันเป็นตัวกระจกโค้งแต่ตัวนี้เป็นตัวกระจกตัดดังนั้นภาพหน้าปกผิดเดี๋ยวผมแก้ภาพหน้าปกให้แต่ลิงก์ เอาลิงก์ก็โค้งเหรอ โอเคเขาส่งเคสมาผิด เอ๊ะยังไงเนี่ยเออเอาเป็นว่ามันมีสองเวอร์ชันแล้วกันเดี๋ยวผมไปแก้ไขข้อมูลตัวหน้าปกกับตัวลิงก์ให้เป็นเคสตัวนี้นะครับมันมีตัวที่มันเป็นโค้งด้านบนตรงนี้กับตัวที่เป็นเหลี่ยมตัวนี้เป็นรุ่นเป็นเหลี่ยมนะครับผมเออ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะใส่เมนบอร์ดเข้าไปก่อน โอ้โหเมนบอร์ดตัวนี้ยื่นออกมาแต่ก็ยังสามารถขันติดตั้งได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตรวจสอบน็อตก่อนว่าตัวนี้มันเป็น น็อตเกลียวละเอียดหรือเกลียวหยาบนะครับผม ตึ๊บ เออผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะเนี่ยว่า เคสที่เอามาวันนี้ผิดรุ่นนะเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเคสตัวที่ กระจกเหลี่ยมไม่ใช่กระจกมนนะครับผม โอเคเดี๋ยวส่งลิงก์มาแล้วเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับผม อ่ะ ใส่เข้าไป เขารู้แล้วนะ ฟ้าบ นะครับ ภาพปกผิดภาพปกผิดสีดำพันสองสีขาวสองพันหนึ่งผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะครับสีขาวมันไม่น่าแพงขึ้นอะไรกันขนาดนั้นอันนั้นก็ราคาโหดเกินแค่สีขาวเพิ่มราคาเกือบพันบาทไม่ใช่แล้วผมว่า น่าจะลงราคาผิดนะครับน่าจะลงราคาผิดมากกว่านะครับ power supply ต้องเป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ เท่านั้นเหรอครับไม่ครับอันนี้ที่ผมใส่ก็เป็น power supply ไซส์ขนาดปกตินะครับไม่ได้เป็นไซส์ เอส เอฟ เอ็กซ์ นะเป็นไซส์มาตรฐานปกติเลยนะครับเป็นไซส์ปกติเลยเนาะกระจกโค้งสวยกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ว่ากระจกโค้งผมคิดว่าน่าจะราคาแพงกว่าตัวนี้เล็กน้อยนะครับผมน่าจะแพงกว่าตัวนี้เล็กน้อยก็ลองดูแล้วกันนะครับผม เคสตัวนี้รุ่นนี้ที่ไม่ใช่ตัวกระจกโค้งราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทส่วนตัวกระจกโค้งนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอ้ากลายเป็นกระจกโค้งถูกกว่าเออก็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 นะ ซึ่ง อะไรอ่ะวันนี้ไม่มีจอ แอล ซี ดี นี่นะก็คือส่งเคสมาผิดนั่นเองนะครับ ผมขออภัยด้วย ผมพลาดจริง ไม่มีจอ แอล ซี ดี ไม่มีจอบอกสถานะอุณหภูมิ เป็นเคสตัดธรรมดา ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเคสตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ไว้เดี๋ยวผมแก้ไขให้ ขออภัยจริงนะครับ ผมคิดว่ามันมีหน้าจอ บอกอุณหภูมิตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี มันมันค่อนข้างคล้ายกัน ขออภัยด้วย เฮ้อ มา เรามาใส่สายตัวนี้กันต่อดีกว่า เจ๊งเลย อุตส่าห์ present อย่างดี บอกว่ามีหน้าจอบอกอุณหภูมิ ลืมเลย เรื่องมาไม่มีครับ ถ้าถ้าเป็นตัวจอบอกอุณหภูมิจะเป็นตัวจอไอไอที่มันโค้งๆครับ ใช่ไหมพันสองพันสองเก้าเก้ามีจอบอกอุณหภูมิทำไมทำไมตัวจอโค้งทำไมตัวกระจกโค้งถึงถูกกว่าตัวนี้วะ เออ แอบงงเหมือนกันมีหน้าจอมีอะไรบอกตัวนี้กลับแพงกว่า อ่ะใส่ไว้ที่ด้านบนตรงนี้สำหรับในส่วนตัวสาย ซี พี ยู มีรูเล็ดรูรอดได้ทั้งหมดนะครับพรุ่งนี้ตัวโค้งต้องมาแล้วครับ มีจอ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ครับ ถูกต้องครับ ตัวที่แปะในลิงก์นะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ครับ มีจอถูกกว่า อ่ะอ่ะเอางี้ เพื่อนๆ ช่วยกันตรวจเช็คแล้วกันครับ กดเข้าไปในลิงก์อ่ะ เป็นตัวโค้งมีจอถูกต้องใช่ไหม มันเป็นอีกหนึ่งรุ่น หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเก้า บาท ตัวนั้นด้านหน้าจะโค้ง และมีจอบอกอุณหภูมิ แต่ตัววันนี้ที่รีวิว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาท ไม่มีจอ แล้วก็ กระจกไม่โค้ง <laughs> มีจอถูกกว่า เอ๊ะยังไงนะทำไมว่ามีจอถูกกว่า ก็เอาเป็นว่าดีไซน์ทุกอย่างเนี่ย มันคล้ายกันหมด แทบจะเหมือนกันหมดเลย ถ้าคุณดูรีวิวตัวนี้แล้วคุณชอบ ไปกดตัวมีมีจอตัวเคสโค้งครับ ถูกกว่าได้จอกระจกโค้งทำยากกว่า ยังไงก็คุ้มกว่า สวัสดีน้องนบด้วยมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่การ์ดจอกันดีกว่า นะครับ โอเค ติดตั้งการ์ดจอ ไม่รู้จะ ใส่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าในแอปลงรูปผิดนะ เอ้ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็เอาเป็นว่าแคปหลักฐานในแอปในแอปไว้ แคปหลักฐานในแอปไว้ แล้วก็กดสั่งซื้อ ถ้าคุณได้มีจอ กระจกโค้งในราคาที่ถูกก็โคตรคุ้ม เพราะว่าราคาหน้าปกทุกอย่างอ่ะ ผมใส่ข้อมูลถูกหมด แต่เคสที่เอามาหยิบรีวิวอ่ะ ผิดตัว <laughs> แล้วก็มีตัวเดียวนะ มาส่งตัวเดียว เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ จริงๆ สล็อตล่างไม่ต้องหักผมหักผิดต้องหักสล็อตบน ดูพลาด สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สามพันลม ใส่ได้หรือไม่ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ตอนแรกนี่ผมเตรียมการ์ดจอใบเล็กไปเลยนะ เพราะคิดว่าไม่น่าจะใส่ได้ แต่ใส่ได้เฉย เอ้ย ขอบคุณครับน้องนบ มีต่ออายุสมาชิกแฟนตัวยงซะด้วย หายไปนานเลย มา โอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ประกอบแล้วสวย ประกอบแล้วสวยเลย ใส่แล้วโคตรแน่น แม่ แม่รีบสั่งเลยเดี๋ยวเขาเข้าไปแก้ เออ รีบสั่งเลยครับ ตอนนี้คือนาทีทองของคุณนะ แบรนด์น่าจะยังไม่เห็น แอบเงียบๆไว้ แล้วใครดูรีวิวตัวนี้เสร็จอะ แล้วเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ และถ้าสมมติรายละเอียดในลิงก์ตัวเคสหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นได้กระจกโค้ง เป็นจอดิจิตอล รีบกดสั่งเลยครับ เพราะถ้าสมมติเขาตรวจสอบเจอหลังจากผมดูไลฟ์จบเนี่ย เขาอาจจะปรับราคาตัวจอโค้งขึ้นเป็นพันสี่ พันห้า แล้วปรับตัวเนี้ยจากพันสามเก้าเก้าเหลือพันสองก็ได้ รีบไปกดให้ไว มันมีโค้ดส่วนลดด้วยนะ ผมแกะผมแปะโค้ดส่วนลดไว้ด้านล่างแล้ว แล้วกดลิงก์ผมสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ให้ไวให้ไว ซื้อกระทงนะครับ เดี๋ยวส่งไรเดอร์ไปรับ ใจเย็นกระทงอะไรวะ อ่ะ มา เรามาร้อยสายหน่อย อันนี้ผมชี้ช่องทางให้นะเนี่ย แบรนด์น่าจะยังไม่รู้ตัวครับ ให้ไว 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 <laughs> คือมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ย บ่อย ลงรูปลงสินค้าลงของผิด แต่ถ้าสมมุติคุณสั่งซื้อไปอ่ะ แล้วคุณก็แคปเก็บหลักฐานไว้ เฮ้ย คุ้ม เอาให้ไวครับเอาให้ไว อ่ะ ประกอบเสร็จ ขอปิดกระจกปิดฝาปิดเหม่งหน่อยแล้วกัน เอื้อ อันนี้คือฝาหน้าเนาะ หุยสวยแน่ๆ ผมเห็นแววความสวยเลยอะโอ้โห ถ้ากระจกโค้งในราคาที่ถูกกว่า แล้วมีจอ แม่งจะคุ้มไปไหนวะ ไม่มีพัดลมเหรอครับ ไม่มีครับ คุณสั่งซื้อพัดลมเพิ่มเติมเอาทีหลังได้เลยนะครับผม พัดลมก็ลองดูซึนามิรุ่นใหม่ก็ได้ เดี๋ยวนี้รอบพัดลมวิ่งเป็นพันแล้วไม่วิ่งแบบตดแมวแล้ว ราคาก็ประหยัดดีนะครับ จบเบ็ดเสร็จก็ พันกลางๆนะครับลดเหลือ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท อ้าว มีคนชี้เป้าแล้วครับ ใส่โค้ดส่วนลดตัวหน้าจอจอโค้ง กระจกโค้งมีหน้าจอดิจิตอลบอก เหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท โคตรถูก <laughs> เอาเอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ยลืม อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวเขาได้ยิน รีบไปสอย รีบไปสอย นาทีนี้ของคุณนะครับ เพราะถือว่าเขาผิดพลาดเอง <laughs> แบรนด์มาเห็นตอนหลังคงแบบคุณนบ อ่ะขันน็อตขันน็อตขันน็อตเพราะจริงๆคือซึนามิอ่ะเอาของแบบแปลกๆ ราคาถูกๆ มาขายเยอะมาก power supply Acer อ่ะ ตอนนั้นผมรีวิวไปอ่ะห้าร้อยห้าสิบ บาทเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแม่งโหลดได้โคตรโหด แปดร้อย กว่าวัตต์ใช้งานได้อ่ะเอามาล็อตเดียวปุ้มขายดีไม่ได้กำไรเลิกขาย <laughs> คือเหมือนแบบคืนกำไรให้ลูกค้าหรือของผลิตไม่ทันก็ไม่รู้ แล้วตอนนั้นอ่ะผมเคยรีวิว power supply ซึนามิไป แล้วผมทดสอบ performance ไม่ผ่าน อยู่ดีๆ วันนี้เขาส่ง power supply ซึนามิมาใหม่ครับเขาบอกว่าขอแก้มือครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวลองให้ผมทดสอบแบบสุดโหด แล้วเดี๋ยวลองดูกันว่าไหวไหมถ้าไหว เขาจะเอาเข้ามาขาย เพราะผมบอกเลยนะครับว่ารีวิวของผมเนี่ยอย่าง power supply ถ้าไม่ได้มาตรฐาน ผมก็รีวิวตามความจริง แต่ถ้ามันแจ่มขึ้นมาแล้วราคาเป็นมิตรรอติดตามได้เลยนะครับผมรอติดตามได้เลย <laughs> อ้าวโค้ดหมดแล้ว อ้าวอ้าวใครสั่งทันยินดีด้วยนะครับ เขาอาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วก็ได้นะครับ ใครกดทันก็ยินดีนะครับ มีคนกดเหลือ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท <laughs> บ้าบอถูกไปไหน ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เผื่อทางซึนามิจะใจอ่อนแจก โอ้โห ตอนนี้ซึนามิไม่มีอารมณ์แจกแล้วครับ รีบเข้าไปแก้ราคารัวๆ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบหลังคานิดนึง ตึ๊บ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  ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ขันน็อต เฮ้ยแต่มันดีนะ พอมันเปิดข้างหน้าเปิดด้านบนเปิดอะไรได้หมดทุกด้านอ่ะ มันทำให้รู้สึกแบบว่า มันประกอบง่ายมากเลย คือเคสมันเล็กนะ เคส MATX แต่มันประกอบง่ายเพราะมันเปิดทุกจุด มันเปิดทุกส่วน มันสามารถแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้ทุกอย่างจริงนะได้ทุกอย่างจริง อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมชเวฟ อ่ะใส่ power supply ปื๊ดเปิดเครื่องสักหน่อยกรรมวิธีการเปิดเครื่อง ปุ้ง นะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สมมติว่านี่คือ ซี พี ยู Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ คุณสามารถประกอบใส่เคสจิ๋วๆ และถ้าคุณไม่เข้าใจว่ากระจกตัวนี้มันทำหน้าที่อย่างไรนะครับผม พอคุณปิดไปปุ๊บอะ คุณจะต้องเล่นไฟ RGB แล้วมันจะดูพรีเมียมครับ เห็นนะ เห็นนะ ดูพรีเมียมไหม ดูสวยไหม อ่ะขันน็อตปิดเข้าไปก่อน สวยไหมพรีเมียมไหม บอกเลยว่าสวย ถ้าการ์ดจอมีไฟด้วยนะ อื้อหือสุดยอดนะครับ เครื่องเล็กสเปคเฮีย เปิดข้างเปิดหน้าเปิดบน นี่มันตัวเปิดที่แท้ true ใช่ครับ นี่ตัวเปิดใครจะมีตัวตามครับ เฮ้ย เอาจริงๆคุ้มนะ คือหนึ่งเลยอ่ะ เคสตัวนี้ระบายความร้อนดีแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับ หนึ่งให้คุณไปซื้อพัดลมติดด้านหลังตัวนี้เพิ่มหนึ่งตัวมันจะดูดอากาศร้อนออกสองการระบายความร้อน ซี พี ยู ถ้าสมมุติคุณใช้ชุดน้ำนะครับมันจะไม่อบเลยเพราะว่าหม้อน้ำติดที่ตรงนี้แล้วมันจะดูดอากาศร้อนออกไปที่ตัวเคสเลยนะครับสามอากาศเย็นเข้าจากตรงไหนอ๋อดูด้านหลังก่อน power supply ดูดอากาศเย็นจากข้างหลังตรงนี้แล้วปล่อยอากาศร้อนตรงนี้ชุดน้ำ ซี พี ยู ปล่อยอากาศร้อนตรงนี้อากาศเย็นเข้าตรงไหนเพราะว่ารูที่ผมให้ดูทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรูสำหรับการปล่อยความร้อนออกมาอากาศเย็นลอยต่ำใช่ไหมครับ ตรงนี้การ์ดจอมี gap พื้นที่เพราะว่าการ์ดจอเนี่ยไม่ได้ใส่ที่สล็อตด้านล่างเขามี gap ที่สามารถใส่พัดลมพัดลมมันจะอยู่แค่ประมาณนี้ไม่กินตัวสล็อตบนนะครับคุณสามารถติดตั้งพัดลมสองตัวเข้าไปที่ตรงบริเวณตัวนี้นะครับ เพื่อดูดอากาศเย็นเข้าไปดังนั้นเคสตัวนี้เนี่ยออกแบบถูก หลัก พลศาสตร์อากาศจริงๆอากาศเย็นลอยต่ำ ดูดเข้าเคสลองนึกภาพนะครับอากาศเย็นลอยต่ำดูดเข้าเคส เจอกับการ์ดจอที่ร้อนระอุการ์ดจอจะได้รับความเย็นที่เต็มที่ การ์ดจอพ่นความร้อนออกมา ดึงจากพัดลมตัวนี้ออกมาทางด้านหลัง ซี พี ยู ที่ทำงานร้อนระอุระบายความร้อนไปที่หม้อน้ำ ปลดปล่อยออกมาที่ด้านหลัง และ power supply ที่ดูดอากาศเย็นจากทางด้านหลัง ออกมาทางด้านข้างตรงนี้ เฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้ดีว่ะพี่นพปกติ Commart พี่มากี่โมงครับรอบนี้งาน Commart นะครับผมจะไปแค่วันแรกวันเดียวก็คือวันพฤหัส ผมจำไม่ได้แล้ววันที่ยี่สิบแปดมั้งเออผมจะไปแค่วันพฤหัสวันที่ยี่สิบแปดวันเดียวนะที่เหลือผมจะไปตามหน้าสาขาของทาง Advice นะครับเพราะว่าเป็นงาน Advice ไอ ที Expo เหมือนเดิมนะครับถ้าทำหูหิ้วอีกนิดนี่แจ่มเลยโอ้โหเคส MATX ผมมองว่าหูหิ้วน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันหน่อยนะครับใส่ sink ลมสูงสุดได้เท่าไหร่ล่ะครับอ่า sink ลม เอางี้วิธีการสังเกตความสูงของ heatsink ที่เราจะใส่ได้เคสตัวนี้ใส่ heatsink สูงมากไม่ได้เพราะว่า ตัวพัดลม สิบสอง เซนสุดที่ขอบพอดีนะครับสุดที่ขอบพอดีดังนั้น heatsink ทรงสูงมากอาจจะใส่และปิดฝาเคสไม่ได้วิธีการสังเกตดูที่ตรงนี้เลยถ้าซ้าย และขวามี gap มันจะใส่ heatsink ทรงที่สูงมากๆได้มันก็ฝาเคสจะอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้จะใส่ heatsink ทรงสูงมากไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับไวมากเหลือสามชิ้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมรีบมารีวิวตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีหน้าจอ แอล ซี ดี ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทแถมไม่ได้กระจกโค้งแต่ลิงก์ที่เขามาให้ผมแปะ เป็นตัวหน้าจอดิจิตอลกระจกตรงนี้โค้งหนึ่งเลยจอจอที่มีบอกอุณหภูมิอ่ะราคาก็แพงกว่าอยู่แล้วสองกระจกโค้งทำยากราคาต้องแพงกว่าแต่ดันขายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีคนบอกใส่โค้ดส่วนลดเหลืออยู่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทก็รีบไปสั่งซื้อกันนะครับผมและเดี๋ยวหลังจบไลน์นี้ผมจะเปลี่ยนภาพหน้าปกผมจะเปลี่ยนลิงก์ใน ไอ้นี่ให้เป็นตรงรุ่นรุ่นนี้ที่เรารีวิวกันนะครับผม <laughs> <laughs> ก็ถือว่า เป็นกำไรให้กับลูกค้าแล้วครับ เปลี่ยนเคสมือถืออยู่แล้วอุ้ยตาดีจังเลยอ่ะ ผมเป็นคนอะไรที่ชอบแบบล้ำๆแต่คลาสสิกนะครับ นี่คือเคสโทรศัพท์มือถือแบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เครื่อง Mac วัน เออ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของ Apple ดีไซน์นี้เป็นไง ดูหล่อเท่เหล่ท่อกันเลยทีเดียวนะครับผม วันธรรมดาผมเรียนนะครับ เออ เอ๊ะ แว่นออฟตัสพูดไปยังนะ โอ้โห คลิปนี้ผมนายวินแว่นออฟตัสไม่ได้จริงๆครับ เนื่องจากว่าแว่นออฟตัสเนี่ยมันเป็นแว่นที่เอาไว้ตัดแสง สะท้อนแสง ลบแสงสีฟ้าใช่ไหมครับ ผมก็เลยไม่สามารถ tie-in แว่นออฟตัสได้ที่เขาสามารถใช้โค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาท แค่กรอกโค้ด ExtremeIT ก็ได้ส่วนลด เพราะว่าเคสของสึนามิตัวนี้เขาตัดแสงมาเรียบร้อยไง ไฟ RGB มันจะไม่มองไม่ไม่แยงตาแล้วไง เห็นนะ ด้านหน้าตรงนี้ โอ้โห ไฟแรมมองเห็นนะครับ หรือด้านบนตรงนี้ก็ยังมองเห็นอยู่ดีเออมันไม่สามารถ tie-in แว่นออฟตัสได้จริงๆนะครับ โค้ด ExtremeIT ลด หนึ่งร้อย นะครับผม ก็ตามนี้แล้วกันนะ ใครที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้ว นี่คือเวลาทองของคุณ ถ้าเขาเจอเขาแก้ราคาผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ไปสั่งอีกตัวหนึ่งที่เป็นจอโค้ง มีจอดิจิตอลสุดเลย ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ทางผมต้อง ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วัน พรุ่งนี้ไม่มากจะมีไลฟ์แต่มีคลิปรีวิวแทน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ